นายชาตรี ศรียาภัย นายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย
สวัสดีค่ะ พบกับโมโมอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการ Asia Morning ค่ะ สัปดาห์นี้ทางรายการจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันค่ะ ไปชมงานเทศกาลงานสามอ่าว ต่อด้วยไปร่วมงานกาชาดและไปร่วมเทศกาลโยคะหัวหิน ต่อด้วยไปแวะหมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถี แค่ฟังก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะคะ บรรยากาศจะสนุกสนานแค่ไหนตามโมโมไปชมกันเลยค่ะ
อุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้าหว้ากอ เป็นสถาบันวิทยาศาสตร์แห่งชาติในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ประกอบด้วยหลากหลายอาคารเพื่อการเรียนรู้ในเรื่องวิทยาศาสตร์ ดาราศาสตร์ รวมทั้งพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่รวบรวมเอาพันธุ์ปลาและสัตว์น้ำในทะเล ทั้งสวยงามและสัตว์น้ำมีพิษมีภัย เพื่อป้องกันการลงเล่นน้ำทะเล หากเจอสัตว์น้ำเหล่านี้สามารถหลีกเลี่ยงได้ มีคุณวรรณพร เจริญยิ่งสุขจินดา ครูผู้ช่วยหัวหน้างานการตลาดและประชาสัมพันธ์ มาให้ความรู้และรายละเอียดเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับอุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้านาวกรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ได้ก่อตั้งขึ้นนะคะ โดยสังกัดสำนักงานกระทรวงกระทรวงศึกษาธิการนะคะสำนักงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยค่ะ เนื่องจากว่าดินแดนแห่งนี้นะคะ เป็นดินแดนประวัติศาสตร์นะคะ เมื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ปีที่ผ่านมานะคะ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นะคะ พระองค์ได้ทรงคำนวณการเกิดสุริยุปราคาว่าจะเกิดขึ้นนะคะ โดยเห็นได้ชัดเจนที่บ้านว่ากอ โดยจะเกิดขึ้นนะคะ ในวันที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด นะคะ และในครั้งนั้นนะคะ พระองค์เนี่ยก็ได้เสด็จมาทอดพระเนตรการเกิดสุริยุปราคา และทำให้นะคะ นานาประเทศนะคะ ยกย่องว่าพระองค์เนี่ยทรงมีพระอัจฉริยภาพในด้านดาราศาสตร์นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ทำให้ประเทศชาติของเราเนี่ยได้มีชื่อเสียงนะคะ เกียรติยศ และต่อจากนั้นนะคะในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะคะคณะรัฐมนตรีจึงได้มีมตินะคะเห็นชอบให้จัดตั้งโครงการอุทยานหว้ากอนี้ขึ้นมานะคะโดยเราได้รับพระราชทานพระนามจากในหลวงรัชกาลที่ เก้า คืออุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้านาวากรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นเองนะคะ ปัจจุบันนะคะเรามีบทบาทภารกิจนะคะนอกเหนือที่จะจัดตั้งขึ้นเพื่อที่จะเผยแพร่พระอัจฉริยภาพของรัชกาลที่ สี่ แล้วนะคะ ยังมีภารกิจสำคัญนะคะในการที่จะเผยแพร่ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมนะคะ โดยเฉพาะด้านในเนี่ยนะคะเรามีพื้นที่ในการที่จะจัดกิจกรรมเนี่ยมากถึง ห้าร้อย ไร่นะคะ โดยมีอาคารหลัก สอง อาคารด้วยกันนะคะ ก็คืออาคารพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหว้ากอนะคะ และอาคารดาราศาสตร์และอวกาศค่ะ ซึ่งในสองอาคารนี้นะคะก็จะมีความสามารถที่จะเผยแพร่ความรู้เนี่ยที่แตกต่างกันนะคะ โดยอาคารพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเนี่ยนะคะ จะมุ่งเน้นในเรื่องของการให้ความรู้ในเรื่องของสัตว์น้ำนะคะ ระบบนิเวศทางน้ำแล้วก็การอนุรักษ์ทรัพยากรทางน้ำแล้วก็อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลค่ะ ทุกคนที่ได้เข้ามาเยี่ยมชมเนี่ยนะคะ ก็จะได้พบกับภาพความประทับใจนะคะ ของสัตว์น้ำนานาชนิดนะคะ โดยการสอดแทรกความรู้ในเรื่องของการอนุรักษ์ไปด้วยนะคะ ส่วนอีกอาคารหนึ่งนะคะ ก็คืออาคารดาราศาสตร์และอวกาศนะคะสำหรับในอาคารนี้ค่ะจะจะมีการจัดแสดงนิทรรศการนะคะ ในการเทิดพระเกียรติพระอัจฉริยภาพนะคะ ของรัชกาลที่ สี่ ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีนิทรรศการนะคะ เกี่ยวกับด้านดาราศาสตร์นะคะ และอวกาศค่ะ ซึ่งน่าสนใจมากๆนะคะสำหรับอาคารนี้เราก็จะจัดแสดงเน้นในเรื่องของดาราศาสตร์และอวกาศสำหรับใครนะคะที่สนใจก็สามารถที่จะเข้าเยี่ยมชมได้นะคะ แต่ว่านอกเหนือจากสองอาคารหลักนี้แล้วนะคะ ในรอบๆพื้นที่ของเรา เรายังมีฐานการเรียนรู้อีกมากมายหลากหลายฐานเลยนะคะ ที่ให้ความรู้แตกต่างกันไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมหรือระบบนิเวศ ก็จะมีฐานการเรียนรู้ระบบนิเวศ ฐานการเรียนรู้พื้นที่ชุ่มน้ำฐานการเรียนรู้พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเนี่ยนะคะ ที่สามารถให้ความรู้และจัดกิจกรรมให้กับเด็กเยาวชนและประชาชนได้ค่ะ ในเรื่องของธรรมชาติศึกษานะคะ เรายังมีฐานนะคะเรียนรู้เกี่ยวกับนกและแมลงนะคะสวนผีเสื้อนะคะ ฐานเกษตรธรรมชาตินะคะ ซึ่งสามารถที่จะให้ความรู้ในเรื่องของธรรมชาติศึกษาได้นะคะ นอกเหนือจากนี้ค่ะที่สำคัญเลย เนื่องจากเราเป็นดินแดนนะคะ ประวัติศาสตร์ในเรื่องของดาราศาสตร์และอวกาศนะคะ หอดูดาวหว้ากอนะคะ หรืออาคารฟากฟ้าหว้ากอ เป็นอาคารที่เราจัดกิจกรรมนะคะ ในเรื่องของการดูดาวนะคะ เราจะมีกิจกรรมดูดาวในภาคกลางคืนนะคะ ที่ให้บริการกับน้องๆนักเรียนค่ายนะคะ แต่ว่าในปัจจุบันนี้นะคะ เราก็ได้มีการส่งเสริมความรู้ให้กับประชาชนทั่วไปด้วย โดยการจัดกิจกรรมเพิ่มเติมนะคะ ในช่วงวันหยุดนะคะ ในบางในบางช่วงนะคะ ทุกเดือนเราจะมีกิจกรรม Star Party ค่ะ ที่จะจัดให้กับประชาชนทั่วไปเนี่ยได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการใช้แผนที่ดาว การใช้กล้องโทรทัศน์นะคะ แล้วก็การดูดาวจากท้องฟ้าจริงนะคะ เพราะว่าอุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้านวกรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยนะคะ มุ่งเน้นนะคะ ในเรื่องที่จะให้ประชาชนทั่วๆไปได้มีโอกาสเข้าถึงการศึกษาในเรื่องของวิทยาศาสตร์ ดาราศาสตร์ และเทคโนโลยีนะคะ อุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้านวกรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ เปิดให้บริการทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดราชการนะคะ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกานะคะ ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ อาจจะเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ เป็น one day trip ก็ได้นะคะ สามารถที่จะเข้าเยี่ยมชมได้เลยทุกวันนะคะ หรือว่าทางโรงเรียนนะคะ สนใจที่จะพาน้องๆนักเรียนนะคะ มาเข้าค่ายกับเรา เราก็ยินดีที่จะต้อนรับนะคะ เนื่องจากเรามีค่ายที่จะรองรับได้ถึง สอง ค่ายด้วยกัน ก็คือค่ายว่ากหนึ่งและค่ายว่ากสองนะคะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถที่จะติดต่อโทรศัพท์มาก็ได้นะคะ หรือว่าจะเข้ามาที่เว็บไซต์ก็ได้นะคะ ก็คือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วากอ ดอท จีโอ ดอท ที เอช นะคะ นอกจากที่เราจะมาเที่ยวกันแล้วนะคะ เราจะได้รับความรู้กลับไปด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเรามีพื้นที่ชายหาดติดทะเลถึง สองจุดเจ็ด กิโลเมตรนะคะ เรามาหาความรู้แล้ว เราก็ยังได้สามารถที่จะพักผ่อนหย่อนใจกับบรรยากาศสบายๆนะคะ ก็อยากจะขอเรียนเชิญทุกท่านให้เข้ามาเยี่ยมชมอุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้านาวากรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
จากอุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้าหว้ากอ เราออกเดินทางเข้าร่วมงานท่องเที่ยวประจวบคีรีขันธ์ มหัศจรรย์งานสามอ่าว และงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ บริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ เก้า และเขาช่องกระจก อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ ในช่วงบ่ายขบวนแห่ซึ่งมีทั้งหมด แปด อำเภอ ตกแต่งขบวนรถอย่างอลังการ พร้อมการแสดงของแต่ละอำเภอ ผ่านหน้าประรำพิธีการของท่านผู้ว่าราชการจังหวัด และคณะกรรมการตัดสิน โดยอำเภอทับสแกคว้ารางวัลชนะเลิศไปครอง กับการตกแต่งขบวนพาเหรดเป็นรูปนกอินทรีซึ่งมีมากในอำเภอนี้
โคนม น้องวัวถึงไหนแล้ว แล้วก็งานนี้ก็ทำให้เรารู้จักหลาย ๆ กลุ่มของหัวหิน
ส่วนช่วงเย็นทางจังหวัดได้จัดงานกาชาด ซึ่งจัดเป็นงานประจำปีของชาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยมีนายพัลลภ สิงหเสนี ผู้ว่าราชการจังหวัด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานในพิธีเปิดงาน มีการแสดงบนเวที การประดับประดาไฟแสงสีเสียง มีการออกร้าน และมีการขายสินค้าอาหารหลากหลาย ผู้คนหลั่งไหลมาเที่ยวงานอย่างคับคั่ง หมู่บ้านรวมไทย อำเภอกุยบุรี ในเขตอุทยานแห่งชาติกุยบุรี เป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง โดยแบ่งเป็นหลายฐาน ฐานแรกเป็นการทำใบชาจากใบหม่อน มีการสาธิตการทำชาใบหม่อนในแต่ละขั้นตอน เรามีโอกาสชิมชาใบหม่อน ซึ่งมีสรรพคุณในการลดคอเลสเตอรอล โดยมีการจำหน่ายชาใบหม่อนให้กับนักท่องเที่ยว
สวัสดีค่ะ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผลิตชาใบหม่อนนะคะ บ้านรวมไทยค่ะ กลุ่มของเราเดิมทีเราปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเป็นโครงการของพระราชดำรินะคะ เราก็เป็นงานต่อยอดจากที่ว่าเราไปเหลือจากการเลี้ยงไหมเรามาทำชา เพื่อให้สมาชิกได้มีรายได้เพิ่มอะค่ะ ขั้นตอนการผลิตก็มีไม่ไม่มากนะคะ ก็คือเราเก็บใบมาตอนเช้า แล้วเราก็มาหั่นมาล้างมาหั่นแล้วก็มาลวก แล้วก็ล้างน้ำเย็นนะคะ แล้วก็ไปคั่วแล้วก็ไปอบอะค่ะ
สมาชิกมีเยอะไหมครับ
สิบสี่คนค่ะ
อืมแล้วก็พื้นที่ตรงนี้เท่าไหร่ กี่ไร่
พื้นพื้นที่ตรงนี้เราไม่
ประมาณ
ประมาณไร่กว่า
ไร่กว่า
เป็นโครงการของทหารค่ะเราขอใช้พื้นที่
โครงการนี้มีมานานยังอะ
ตั้งแต่ปีหกสองค่ะ เอ้ยสี่สองค่ะ แต่เราเริ่มมาทำชาปีสี่แปด
ฐานการเรียนรู้ต่อไปคือการทำกระดาษจากใบสับปะรด ซึ่งนำเอาใบสับปะรดแก่จัดมาต้มเพื่อแปลงเป็นเยื่อ แล้วนำมาทำกระดาษสา และในอุทยานแห่งชาติกุยบุรี มีช้างป่าที่มักเข้ามากินสับปะรดพืชไร่ของชาวบ้าน แล้วทิ้งขี้ช้างเอาไว้ ทางหมู่บ้านรวมไทยก็นำมาผสมเป็นเนื้อเยื่อ เป็นอีกหนึ่งวัตถุดิบที่ใช้ทำกระดาษ
ครับสำหรับกลุ่มกระดาษจากใบสับปะรดนะครับก็ ดำเนินงานมาประมาณสี่ปีนะครับก็เป็นการต่อยอดกับการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เป็นการใช้วัสดุในท้องถิ่นให้เกิดประโยชน์นะครับเพราะว่าใบสับปะรดเนี่ยเรามีกันมา สามถึงสี่สิบ ปีแล้วนะครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนนะครับให้ ให้ต่อยอดมาทำเป็นพวกผลิตภัณฑ์ทำมาเป็นกระดาษต่างๆนะครับจากทั้งสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพโครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อม นะครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พัฒนาพัฒนาชุมชนนะครับแล้วก็พลังงานจังหวัดหลายๆหน่วยงานนะครับที่เข้ามาช่วยสนับสนุนกลุ่มนะครับ ตอนนี้สมาชิกเราก็มีกัน อยู่ยี่สิบกว่าคนนะครับยี่สิบกว่าคนก็เป็นทั้งคนหลายรุ่นนะครับตั้งแต่คนรุ่นหนุ่มสาวคนแก่ที่ที่ เป็นทำเป็นอาชีพเสริมเป็นกิจกรรมเสริมของชุมชนนะครับจาก อาชีพหลักที่เป็นอาชีพเกษตรครับสำหรับรายได้ที่เข้ามาจากการทำกระดาษจากใบสับปะรดนะครับก็เป็นเป็นรายได้เสริม ซึ่ง ต่อต่อเดือนหลักๆเราก็จะเป็นกิจกรรมสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เป็นจำหน่ายผลิตภัณฑ์รวมถึง จะรับทำกระดาษส่งให้กับกลุ่มหรือว่า หน่วยงานต่างๆที่อยากใช้วัสดุจากธรรมชาตินะครับในการที่จะทำเป็นผลิตภัณฑ์เป็นชิ้นงานเอาไปห่อของขวัญหรืออะไรต่างๆนะครับขั้นตอนในการผลิตกระดาษจากใบสับปะรดนะครับก็ ถามว่ายากไหมจริงๆแล้วก็ไม่ได้ยากนะครับแต่ว่ามันจะมีหลายขั้นตอนหน่อยตรงที่เราจะต้องเริ่มตั้งแต่ไปเอาใบมามาทุบให้ช้ำมาต้ม นะครับแล้วก็ ต้มเสร็จเปื่อยเราก็ล้างเอาเส้นใยมาขึ้นแผ่น แล้วก็ถึงจะเอาไปทำเป็นชิ้นงานต่ออย่างเช่นพวก กล่องอะไรพวกนี้นะครับก็จะมีโครงสร้างแล้วก็ใช้ใบที่เรากระดาษที่เราได้มาเนี่ยไปห่อไปไปหุ้มนะครับ ครับก็สำหรับ ท่านที่สนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องๆเด็กๆนะครับ หรือว่าคนทั่วไปที่สนใจจะมาชมการทำกระดาษจากใบสับปะรดหรือว่ามาลงมือทำ นะครับ ก็สามารถจะติดต่อได้ที่หมู่กลุ่มกระดาษจากใบสับปะรดหมู่บ้านรวมไทยตำบลหาดขามอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ แล้วก็สามารถจะติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม หก นะครับ ก็ติดต่อได้ตลอดนะครับ แล้วก็อยากแนะนำสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองที่อยากให้ลูกหลานนะครับได้ได้มาเรียนรู้การใช้วัสดุจากธรรมชาติมาทำเป็นชิ้นงานครับผม
อีกหนึ่งฐานการเรียนรู้มีการปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ ปลูกอินทผลัม และสิ่งสำคัญคือฐานแห่งนี้ยังนำวัสดุทางธรรมชาติ คือนำไม้กระถินณรงค์มาแปรรูปเป็นสินค้าไม้กลึงแฮนด์เมด เป็นภาชนะต่างๆ ให้นักท่องเที่ยวได้ชมและซื้อกลับบ้านค่ะ เราออกจากบ้านรวมไทยเพื่อเดินทางเข้ามาร่วมงานเทศกาลโยคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การแสดงโยคะครั้งนี้จัดที่ชายหาดหัวหิน สุดซอย เจ็ดสิบห้าทับหนึ่ง ตรงข้ามกับโรงพยาบาลกรุงเทพหัวหิน มีนักโยคะทั้งคนพื้นถิ่น นักโยคะทั่วประเทศ นักโยคะชาวต่างชาติ และนักโยคะที่เป็นนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาร่วมงาน พร้อมกิจกรรมดนตรี เล่นเกม แจกรางวัล และปิดท้ายด้วยการแสดงควงไฟ สร้างความตื่นเต้นให้คนที่อยู่ในงานค่ะ
ค่ะสำหรับกิจกรรมหัวหินโยคะเฟสติวัลนะคะเราร่วมกับพันธมิตรนะคะทั้งภาครัฐและเอกชนนะคะไม่ว่าจะเป็นทางอำเภอหัวหินเทศบาลเมืองหัวหินนะคะแล้วก็สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวหัวหินชะอำแล้วก็จะเป็นทางห้างสรรพสินค้าในพื้นที่แล้วก็โรงแรมที่พักนะคะที่อยู่ในอำเภอหัวหินนะคะบางบางพื้นที่บาง โรงแรมนะคะร่วมกันจัดกิจกรรมนี้ขึ้นที่หน้าหาดหัวหินนะคะซึ่งเป็นกิจกรรมที่สอดคล้องกับโครงการ Sport Fun มันประจวบนะคะของททท.สำนักงานประจวบคีรีขันธ์เราอยากจะให้ผู้ที่มาร่วมกิจกรรมเนี่ยค่ะได้รับบรรยากาศ ที่ฝึกโยคะริมชายหาดซึ่งอาจจะหาที่อื่นไม่ได้นะคะปีนี้จัดเป็นปีที่สองแล้วนะคะแล้วก็คิดว่าอยากจะจัดให้เป็นกิจกรรมต่อเนื่องไปทุกๆปีนะคะเป็นกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพแล้วก็ภูมิต้านทานสำหรับต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะซึ่งตอนนี้ เทรนด์ของการรักสุขภาพเนี่ยน่าจะมาแรงแล้วก็หัวหินเนี่ยเป็นเมืองที่ทางททท.อยากจะจัดให้เป็น destination สำหรับ สุขภาพแล้วก็ อาหารปลอดภัยนะคะซึ่งอันนี้ก็สอดคล้องกับ ทางท่านนายอำเภอด้วยนะคะที่ต้องการจะ ส่งเสริมให้การการท่องเที่ยวของหัวหินเนี่ยเป็นการท่องเที่ยวที่สำหรับกลุ่มสุขภาพกลุ่มของครอบครัวแล้วก็เรื่องของอาหารการกินที่ มี ในแนวของอินทรีย์แนวของเพื่อสุขภาพนะคะแล้วก็กิจกรรมนี้นะคะสามารถร่วมได้ทุกเพศทุกวัยนะคะเหมาะสำหรับกลุ่มครอบครัวด้วยเมื่อปีที่แล้วนี่ จะมีเด็กที่ยังไม่ถึงสองขวบเลยก็มาร่วมฝึกกิจกรรมโยคะกับเราด้วยนะคะปีนี้ก็ มี ผู้ร่วมกิจกรรมเนี่ยอยู่ที่ประมาณตอนนี้น่าจะประมาณสองร้อยคนนะคะเท่าที่มองด้วยสายตาแล้วก็คิดว่าในวันพรุ่งนี้ก็จะยังมีผู้มาร่วมกิจกรรมกับเราอีกนะคะเราจัดสามวันนะคะ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม แล้วก็ในปีหน้าเดี๋ยวเราก็จะแจ้งไปล่วงหน้าว่าจะจัดในช่วงเวลาไหนนะคะอาจจะต้องดูเรื่องลมฟ้าอากาศนิดนึงเพราะว่าตอนแรกเราก็ไม่คิดว่ามันจะลมแรงนะคะวันนี้ก็ค่อนข้างหาดจะสั้นไปหน่อยนึงนะคะ ก็ขอเชิญชวนค่ะผู้ที่รักสุขภาพแล้วก็ อยากจะรับประทานอาหารปลอดภัยในเมื่อเดินทางไปท่องเที่ยวเนี่ยก็เชิญชวนให้มาเที่ยวที่หัวหินนะคะแล้วก็เราจะมีกิจกรรมท่องเที่ยวในเชิงสุขภาพแล้วก็เชิงกีฬาจัดขึ้นที่หัวหินอีกมากมายนะคะรอติดตามจากททท.ประจวบคีรีขันธ์นะคะ ที เอ ที ประจวบในหน้า Facebook Fanpage ค่ะขอบคุณค่ะ
ชุมชนเขาเต่า ชุมชนแห่งแรกที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรงมาสร้างสาธารณูปโภคขึ้นที่นี่ มีการกักเก็บน้ำในชุมชนเขาเต่า และยังมีพลับพลาของพระองค์ท่านอยู่ในอ่างเก็บน้ำเขาเต่า
เป็นไงโรตีครูเริ่มได้งาน
สวัสดีครับตอนนี้ครับเราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำเขาเต่า เป็นโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ ด้านหลังผมคือพระพาที่ประทับของในหลวงรัชกาลที่เก้า พระองค์เคยเสด็จมา ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์บริเวณของอำเภอหัวหินครับ ซึ่งทำให้โครงการพระราชดำริแห่งนี้เป็นโครงการพระราชดำริแห่งแรกในประเทศไทยที่มีการ พัฒนาพื้นที่ป่าน้ำด้วยนะครับผม แล้วก็ที่มาของเขาเต่าเนี่ยมาจากการที่ถ้าเรามองภูเขาลูกนี้ไปจะเหมือนเต่าคลานสวยงามมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าที่ท่านใดที่สนใจก็มาที่นี่กันได้เลยครับ เขาเต่าอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
หาพิธีกรละ
หากจะพูดถึงเขาเต่านะครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จพระดำเนินมาที่นี่ครับ ด้านหลังผมคือรูปของตอนที่พระองค์ท่านเสด็จพระดำเนินมาที่นี่ พระองค์มาด้วยความยากลำบาก ประสบประสบปนิกรที่นี่จึงภูมิใจแล้วก็เคารพอย่างยิ่งนะครับ จากโครงการพระดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าเกิดมาเป็นอ่างเก็บน้ำเขาเต่าที่นี่ จากเหตุการณ์ในวันนั้นถูกจำลองมาสู่สตรีทอาร์ตในวันนี้ที่อยู่ด้านหลังของผมครับ
สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่บอกเล่าเรื่องราวและวิถีชีวิตของชาวหัวหิน ผ่านภาพเขียนบนกำแพง ซึ่งทางเทศบาลเมืองหัวหินได้หยิบยกชุมชนชาวประมง คือชุมชนสมอเรียงพูนสุข มาสร้างสรรค์สตรีทอาร์ต ถนนแห่งศิลปะกลางแจ้ง
ที่หัวหินนะครับมีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านทางทะเล ด้านหลังผมคือรูปสตรีทอาร์ตที่เป็นปลาฉลาม ครั้งหนึ่งที่นี่เคยมีความอุดมสมบูรณ์มากๆของหัวหิน จึงถูกจำลองกลายเป็นสตรีทอาร์ตด้านหลังผมแห่งนี้ครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าชุมชนเขาเก่ารวมถึงหัวหินอยู่ติดทะเล อาชีพประมงถือว่าเป็นอาชีพหลักของคนที่นี่ ถูกจำลองผ่านสตรีทอาร์ตบริเวณด้านหลังผมครับ
โดยมีรูปต่างๆ เช่น คนเล่นว่าว รูปคนกระโดดน้ำ รูปป้ายสถานีรถไฟ รูปรถสามล้อปั่น รูปเรือ รูปคนสู้กับฉลาม รูปนางเงือก และรูปในหลวงรัชกาลที่ เก้า รวมไปถึงรูปของนักมวยขวัญใจชาวไทย แชมเปี้ยนมวยสากล รุ่นไลท์ฟลายเวท คนแรกของไทย ผลกิ่งเพชร ซึ่งแต่ละรูปมีความหมาย มีเสน่ห์ และสะท้อนเรื่องราวมากมายด้วยตัวของมันเอง
ตอนนี้ครับเราอยู่ที่วัดหนองพลับ ตำบลหนองพลับ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ด้านหลังผมคือพระพุทธโพธิเมตตา ถือว่าเป็นพระรูปองค์ใหญ่ที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดหนองพลับแห่งนี้ครับ
วัดหนองพลับเป็นอีกวัดหนึ่งที่มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม โดยมีพระครูสิริสุภกิจได้เดินทางเข้ามาจำพรรษา ณ ที่วัดหนองพลับ แล้วสร้างพระพุทธโพธิเมตตา ปางประทานพรองค์ใหญ่ที่สุดในเมืองไทยประดิษฐานอยู่กลางแจ้ง ส่วนที่เป็นไฮไลท์ของวัดหนองพลับก็คือถ้ำดาว ซึ่งตั้งอยู่บนไหล่เขาตามธรรมชาติ มีบันไดขึ้นไป หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ขั้น ปากถ้ำอยู่สูงพอที่จะชมทิวทัศน์ได้รอบด้าน เพดานผนังถ้ำมีหินงอกหินย้อย เพดานถ้ำสูงเป็นรูปกรวยขึ้นไปประมาณ สิบ เมตร ปลายปล่องกว้าง มีแสงสว่างลอดเข้ามาได้ เหตุที่ชื่อว่าถ้ำดาว เพราะผนังถ้ำเป็นหินแกรนิตผิวเรียบ ทั่วทุกห้องจะมีจุดดำๆจำนวนมาก นับแสนแสนจุด เหมือนแสงดาวประดับถ้ำค่ะ
อาตมาภาพก็ชื่อจริงก็ชื่อพระมหานรงค์จิตตสุโภ แต่ชื่อตามสมณศักดิ์ก็คือพระครูสิริสุภกิจ เจ้าวาดวัดหนองพลับ ตำบลหนองพลับ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นรองเจ้าคณะอำเภอหัวหิน ถ้ำดาวก็คือ ประวัติของถ้ำดาวเนี่ย ตั้งคงจะ หลายสิบปีแล้วสักสี่สิบห้าสิบปี ตรงนี้มันเป็นที่ป่าเสื่อมโทรมมาก่อน แล้วก็มีนายสุดใจศรีสุวรรณเนี่ยจะเป็นคนล่าสัตว์ แล้วก็มาค้นเจอถ้ำตรงนี้ แล้วก็ต่อมาก็มันมีพระที่มาอาศัยปฏิบัติธรรมอยู่ในถ้ำ อยู่ก่อนแล้ว เราก็สร้างเป็นรูปพระพุทธรูปอะไรอยู่ในถ้ำอยู่สององค์ด้วยกัน แล้วก็ต่อมา ก็เป็นสำนักสงฆ์มา จนกระทั่งโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย โครงการนี้เริ่มขึ้นมาก็มาจัดสรรที่ ให้ชาวบ้านคนละ ยี่สิบห้า ไร่ ที่ทำกิน สิบแปด ไร่ ที่อยู่อาศัย เจ็ด ไร่ แล้วก็ได้อนุญาตให้ที่ตรงเนี้ยประมาณ สามสิบ ไร่ ให้กับวัดหนองพลับ สร้างเป็นวัด นะ ก็เริ่มสร้าง เริ่มสร้างขึ้นเป็นวัดจริงๆเมื่อปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยสิบหก ได้ขออนุญาตสร้างวัด แล้วก็วันปี สองพันห้าร้อย สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นี่ก็ได้รับขอพระราชวิทพระราชทานวิสุงคามสีมา ก็ก็ได้เป็นวัดเรียบร้อย แล้วก็มาฝังลูกนิมิตเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า เจ้าวาดองค์ก่อนชื่อพระครูโกศลภัทรกิจ คือชาวบ้านเรียกว่า เจ้าแม่เขียวเอ้ย หลวงพ่อก้อน นะชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อก้อน แล้วก็ท่านก็มรณภาพไปปีประมาณ สองพัน ห้าร้อยสามสิบหก
พี เอ็ม พี Management โดยนางสาวธนชยาทวีกิจพัฒนชัย กรรมการผู้จัดการ จับมือสภาอุตสาหกรรมไทย จัดงานแสดงเครื่องจักร อุตสาหกรรมระบบขนส่งลำเลียงจัดเก็บ และเครื่องจักรบรรจุภัณฑ์ครั้งที่ ห้า ประจำปี สองพันยี่สิบ หวังยกระดับประเทศไทยให้เป็นฮับด้านโลจิสติกส์ และมีความสำคัญในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมโดยรวมของประเทศ รวมถึงการเชื่อมโยงไปสู่การค้าในระดับโลก ภายใต้แนวคิด การลดต้นทุน คือการเพิ่มผลกำไร งานในครั้งนี้ยังได้รับความร่วมมือจากสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย เป็นผู้จัดร่วม โดยได้รวบรวมผู้ประกอบการธุรกิจภาคอุตสาหกรรม สองกลุ่มเข้าด้วยกัน ได้แก่ กลุ่มอุตสาหกรรมการขนส่งลำเลียง โลจิสติกส์ คลังสินค้า และกลุ่มอุตสาหกรรมงานบรรจุภัณฑ์ เพื่อให้ทั้งสองกลุ่มได้มีโอกาสนำเสนอ เทคโนโลยีอันทันสมัย นวัตกรรมที่ช่วยในการขนส่งลำเลียง ระบบจัดเก็บสินค้าคงคลัง และการบรรจุภัณฑ์ เพื่อจัดเก็บสินค้าให้ง่ายขึ้น เป็นการประหยัดพลังงาน ลดต้นทุน รักษาสิ่งแวดล้อม รวมถึงเปิดโอกาสให้ผู้ซื้อและผู้ขาย พบปะเจรจากัน เพื่อเชื่อมโยงธุรกิจด้วยกันเอง ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ งานแสดงเครื่องจักรอุตสาหกรรม ระบบขนส่งลำเลียงจัดเก็บ และเครื่องจักรบรรจุภัณฑ์ ถือเป็นงานที่ใหญ่ที่สุด และครอบคลุมที่สุดในเรื่องของการขนส่งลำเลียงโลจิสติกส์ คลังสินค้า และงานบรรจุภัณฑ์ ที่สำคัญยังเป็นมหกรรมการลดราคาสินค้า จากแบรนด์ชั้นนำในอุตสาหกรรมนี้สูงถึง สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมการจัดสัมมนาให้ความรู้ด้านต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง รวมถึงการอัปเดตเทคโนโลยีใหม่ๆ โดยในปีนี้มีผู้เข้าร่วมออกบูธจำนวน สามร้อย ราย ทั้งนี้ งานแสดงเทคโนโลยีระบบขนส่ง โลจิสติกส์แวร์เฮาส์ และเครื่องจักรบรรจุภัณฑ์ครั้งที่ ห้า จัดขึ้นจำนวน สี่ วันด้วยกัน คือ ระหว่างวันที่ สี่ถึงเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ณ ศูนย์แสดงสินค้า และการประชุม Impact เมืองทองธานี ฮ แปด
และก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วค่ะ ท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube และ Facebook ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้โมโม่ต้องขอตัวลาไปก่อน และกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ